คุณผู้ชมครับน้องแคนดี้ครับเดี๋ยวพาไปชิมของอร่อยดีกว่า
ค่ะ โอ้ยนี่ห้ามพลาด
บอกเลยว่าเป็นร้านซาเล้งธรรมดานะครับแต่เป็นเบอร์เกอร์สูตรเบลเยียมครับ
อืม ของแท้
ของแท้ <laughs> ต้องไปจัดกันที่จังหวัดประจวบฮะนี่ฮะนี่ครับเป็นรถธรรมดาเลยนะครับแม้แต่ความอร่อยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะที่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลปราณบุรีที่จังหวัดประจวบนะคือใครผ่านไปผ่านมาฮะคุณผู้ชมฮะช่วงเวลาบ่าย 3 โมงเนี่ยก็จะเจอเนี่ยฮะรถเขามาจอดรออย่างนี้นะฮะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หมูนะครับแบบสูตรไม่ธรรมดานะเป็นสูตรเบลเยียมนะครับนี่ฮะคนขายนะฮะซึ่งคนขายคือพี่ลีลาวันนะครับหรือพี่ยิวเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ประวัตินะคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปทำงานร้านอาหารที่เบลเยียมนะแล้วก็เห็นพ่อครัวเนี่ยทำอาหารฝรั่งนะพวกสปาเกตตี้พวกสเต็กแฮมเบอร์เกอร์เขาก็ไปจำเขาเรียกจำไอเดียมา
ค่ะ
จากนั้นก็มาคิดว่าอะไรที่ลงทุนและน่าจะง่ายที่สุดเร็วที่สุดนะฮะก็คือเบอร์เกอร์นะครับ
ค่ะ อืม
ประสบการณ์ครับอยู่ที่เบลเยียมประมาณ 9 ปีนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ยังไงรู้ไหมฮะพอกลับมาปุ๊บเจอโควิดครับโอ้โหช่วงนั้นเหนื่อยเลยนะฮะก็เลยหันมาขายข้าวเหนียวหน้าหมูนะครับแรกๆก็ค่าใช้จ่ายไม่พอนะฮะก็เลยมาหาอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับมีเวลาเหลืออันนี้เป็นประวัตินะฮะว่าก่อนจะมาถึงอาชีพนี้เป็นยังไงปรากฏว่าเบอร์เกอร์ทำไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็กลับบ้านได้ก็เลยเอามาต่อยอดกันและนี่คือเบอร์เกอร์ที่เราเห็นฮะ
ค่ะ
โอ้โหแบบ
อันนี้คือแบบคือไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเป็นแค่รถซาเล้ง
งานดีมาก ราดซอสแบบ จริง จริงครับ
มีโอกาสขยับขยายได้เป็นแบบแฟรนไชส์ได้เลยนะคะเพราะว่าทำแบบดีมากเลยนะคะ
จริง เปิดเป็นร้านเป็นแบบอะไรอย่างนี้ได้เลยนะแบบงานดีมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตวนมาอีกรอบนะครับ
อืม เนี่ยดูสิ คือให้แบบว่าไม่ห่วงเครื่องด้วยนะคะแล้วก็สูตรจากเบลเยียมจริงๆด้วย
ใช่ครับอันนี้มายองเนสหรือเปล่าครับแบบ
ค่ะ
แล้ว
น่าอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วทำสะอาดสะอ้านนะคะ
ดูน่าอร่อยมากจริงๆนะ ใช่ใช่ครับใส่ซอสแบบไม่หวงเลยเดี๋ยวแคนดี้อันนี้แฮมเบอร์เกอร์
ส่งไปรษณีย์ได้ไหมคะ <chuckles> อ๋อค่ะ
ไม่ใช่เสื้อผ้าเดี๋ยวก่อนนะฮะโอ้โหน่ากินมากนี่ครับ
ดูดิแล้วแฮมเบอร์เกอร์ก็คือแบบว่าทอดใหม่ๆด้วยนะคะ
ครับ กรอบๆนะฮะ
ชื่นชมหน่อยค่ะตำรวจหนุ่มที่บุรีรัมย์เขาบอกไม่อายทำกินค่ะใช้เวลาว่างมาหารายได้เสริมปรากฏรายได้เสริมได้ตั้งวันละ
ยังไง
3-4 พันแน่
อุ้ย
ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่นี่เลยค่ะนี่ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะแถวบริเวณสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงเย็นของทุกวันตั้งแต่เวลา
ครับ
4 โมงครึ่งคือเวลาหลังเลิกงานนั่นแหละเห็นไหมจะมีเพิงนะคะเต็นท์ผ้าใบเขียนหน้าร้านว่าหมูน้อยปิ้งย่างหม่าล่าซ่าเผ็ดร้อนนะคะโดยก็จะเป็นหนุ่มสาว
ครับ
3-4 คนทำหน้าที่ขายของตัวเองอยู่ตรงนั้นแหละทีนี้อยากรู้จังเลยว่าใครทำอะไรยังไงขายอย่างไรเราลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ครับ
วันนี้ ผมทำ ขายหมาล่าครับผม
อาชีพ
ทำหมาล่าขายครับ เป็นอาชีพเสริมครับหลังจากเลิกงานใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานเนี่ยมาขายครับผม
ร้านเปิดช่วงไหนมั่ง
เปิดช่วงหลังจากประมาณ4 โมง4โมงครึ่งครับ
ครึ่ง
ถึง2 ทุ่มครับผม มีคนมา ซื้อเรื่อยๆครับผมโอเคอยู่ครับตรงก็ประมาณ3-4 พันครับ หมาล่าหมูน้อยครับตั้งอยู่ที่หน้าสภ.ลำปลายมาศนะครับถ้ามาที่หน้าเลยครับผมแล้วก็ร้านค้าก็อยู่ข้างหน้าครับอยู่ที่เดียวกันครับ
แล้วก็เห็นคนที่ขายอยู่นี่หรือคนที่สัมภาษณ์ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของโรงพักลำปลายมาศนี่แหละ 10 ตำรวจตรีนะคะฐานพงษ์หรือว่าหมู่ทีมค่ะนะคะก็ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสภ.ลำปลายมาศซึ่งเป็นเจ้าของร้านหม่าล่าพี่หมีนะคะแล้วก็เพื่อนตำรวจอีก2นายแล้วก็แฟนสาวก็มาช่วยกันเป็นลูกมือเสียบไม้ปิ้งย่างกันนี่แหละค่ะหารายได้เสริมเว้นว่างจากการบอกว่าพอ
ครับใครครับ อ๋อพี่น้องกันอืม ว้าว อาเพื่อนๆมา ครับ
4:30 นะคะเลิกปฏิบัติภารกิจนะคะของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็มาขายตรงนี้บอกได้รับการชื่นชมนะคะจากคนที่ผ่านไปผ่านมาบอกเป็นตำรวจไม่อายทำกินเป็นอาชีพสุจริตแล้วดูดิความภูมิใจในการทำงานด้วยขับไปส่งขี่ไปส่งด้วยนะคะหมู่ทีมบอกโอ้ยภูมิใจมากที่ทำรายได้ได้ไม่รู้สึกอายทำงานเลยนะคะเต็มที่เต็มใจมากเพราะว่าอยากหารายได้เสริมหลังเลิกงานเพื่อดูแลครอบครัวนะคะแล้วก็ประกอบกับช่วงก่อนหน้านี้ช่วงเดือนเมษา
ครับ อื้อฮือ โอ้ไปส่งด้วยนะเออ ครับ
เพื่อนรุ่นเดียวกันหรือหมู่ดิวเนี่ยเปิดร้านขายชากาแฟอ้าวได้รายได้ดี
อา อ๋อ
นะคะรายได้ดีนะคะก็เลยอ่ะมาทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะหาอะไรมาขายบ้างก็ได้ขายมาล่านี่แหละนะคะส่วนเมนูทั่วไปก็จะเป็นมีทั้งหมู3ชั้นลูกชิ้นพันเบคอนลูกชิ้นนะคะมีผักเมนูเห็ดต่างๆพี่หมีเชื่อไหม
ครับ
ไม้ละ10 บาทเท่านั้นเองมีโปรโมชั่นด้วย 10 ไม้แถมฟรี1ไม้นะคะก็มีทั้งเพื่อนที่เป็นข้าราชการตำรวจด้วยกันมีนักเรียนและก็ประชาชนทั่วไปสร้างรายได้อย่างที่บอกค่ะวันละ
อาโอ๊ยไม่แพง เออ โอ้โฮดีจัง
3-4 พันบาทอ่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาไปอุดหนุนคุณพี่ตำรวจหน่อยนะคะหมู่ทีมนะคะแล้วก็ทุกๆคนด้วยให้กำลังใจกันเลยนะ
ครับ อื้อฮือ ครับ
ถือว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างรายได้ค่ะ